เอาไหนดี อยากได้สีเขียวอ่ะ เอานะ มีสองกล่อง
สามมีข้างในอีกอัน
จริงเหรอ
อืม
เอากล่องไหนดีอะ อยากได้สีเขียวอ่ะ เคยได้อันนี้ไปแล้ว เคยได้ช้าง แล้วเคยได้แพนด้า อันนี้อยากได้สีเขียวกล่องไหนดีได้ได้ได้ กล่องนี้อีกอะ
ถ้าซ้ำนะ
เอานะ เคยได้แล้วอ่ะสองตัวเนี้ย เอามานะ เดี๋ยวเราเปิดแล้วนะ เปลี่ยนเอง
เออ เออ คาดการตลาดอีกแล้ว
อ่า อันนี้ วี หนึ่งเหรอ
มีหนึ่ง
เหลือร้อยแปดสิบบาทเองนะถูกมาก เป็นยังไง
ไม่ขาด
อ่ะไม่ขาด <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะแกะแล้วนะจ๊ะ เอาไปสักตัวหนึ่ง เพราะว่า
อุ๊ยเดี๋ยวเห็นการ์ดเดี๋ยวมอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นการ์ดใช่ไหม มา เธอมาแล้วมาแล้วขอสีเขียวนะ อยากได้สีเขียว อย่าเป็นหมีแพนด้ากับช้างก็พอ เป๊ะ เห็นยิ้มแล้ว เธออย่าอย่าได้อะไรอ่ะ ว้ายคืออะไรอ่ะ หมา
แมวป่ะ หมา
หมาได้หมา อุ้ยน่ารักอยู่นะ ตามันไม่กิ้ง เอาตามันกิ้งได้ด้วย เฮ้ย น่ารักอยู่ไม่ซ้ำ โอเค
อีกกล่องปะล่ะ
อะพอแล้ว ก็ไม่ได้สีเขียวอ่ะ
เอ้าไม่น่าอีกกล่องอาจจะเป็นสีเขียว
นี่เห็นไหม เขารู้ว่าเล็บเราทาสีนี้เธอดูก่อน เธอดูก่อน เห็นไหม เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเลยนะ น่ารัก เย้ น่ารัก มองบนเหรอ มองบน อ๋อเขากิ้งไปซ้ายขวา
ได้ร้อยแปดสิบ
อ๋อเหรอ ได้ร้อยแปดสิบไม่ใช่สามร้อยเห็นไหมไปซ้ายกับขวาอะ โอเค น่ารักร้อยแปดสิบเอง ดีมาก ดีมาก
ไปดูอีกทีนึง
นี่ นี่
โอเค
ใส่ถุง หนึ่งร้อย อันนี้หนึ่งร้อยบาท ว้าว อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย หนึ่งร้อยบาท โอ้ยอันนี้มีอันนี้ให้ด้วย อันนี้ถุงใบละร้อย อันนี้ก็ ว้าว โอเคใส่เลย เทยากนิดนึง <laughs> นี่อันละร้อยเองอ่ะ
มีเต็มเลย
เออเนี่ยร้อยหนึ่งอ่ะ มันมีแถบอันนี้ด้วยอ่ะ เห็นปะ ถุงเต็มเลยซื้อได้นี่เออ อืม อืม ร้อยหนึ่งคุ้มมากอะ หัวหน้า
กระเป๋าด้วยได้คุ้งซิง
ใช่
ได้คุ้งปริงคุ้งปริง
ใช่ เหมือนอันเนี้ยเราเคยซื้อที่ตอนที่เราไปสะพานเหล็ก
อืม
เหมือนที่เราซื้อไปสะพานเหล็กอะ เท่าไรเว้ย
ยี่สิบ
สิบ สิบ ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย เออ อืม พี่เปิดได้อะไรรู้เปล่า พี่ได้หมาจ้ะ เข้ากับสีเล็บพี่เลย
สีอะไรอ่ะ
เอามา
สีดำหมาดำ
ใช่ นี่ ๆ เข้ากับสีเล็บ เหมือนเป๊ะ อะ กลับหัวด้วย <chuckles> น่ารักเนอะเนี่ย ดูดิ หมาจิ้งจอกเปล่า นี่ เดี๋ยวเราเข้าไป เข้าได้เปล่า นี่ไง ยังไง
ดีเดียว
เออ
ขายถูกมากเลยอ่ะ
ยังไง
เริ่มลุกแล้ว
นี่ดูดิ
เบาๆเบาๆ
นี่
แหม
นี่
ไม่เอาอะไร
จอย
ไม่เอา <laughs> เดี๋ยว
อยู่ดีๆก็ได้ร้อยแปดสิบ
นะ นะ
เนาะ
<giggles>
อัดวิดีโออยู่เหรอไม่เห็น
แต่ เชื่อ เข้ามาได้นี่ไม่เป็นไร ก็อยู่ เธอก็อยู่กับฉันได้ทุกอันอยู่แล้ว <giggles> นี่ อะ แล้วอันนี้ห้อยยังไงอะ
ใส่เข้าไป
ตรงไหนอะ
อะไรอย่างงี้ก็ได้
ดึงออกเหรอ
ใช่ดึงออกมา
แล้วมันดึง
แล้วค่อยยัดเข้าไปใหม่ดึงออกมาเลยปึ๊กเลย
เนี่ยเหรอ
โอ้ยไม่ระวังสิตัวนั้นน่ะ
อ๋อ แบบนี้นะ
โอ้พอดีถึงจอยพอดี
อืม
บ่ายสามยังอีกชั่วโมงสี่โมงตีจอย
ไม่ไปแล้วเนาะฝั่งนู้นอะ
ไป
ไปอีกเหรอเดี๋ยวไปดูร้านนู้นก่อน
โอ้
นี่โอ้ตา
อีกนิดนึงพี่ก็เอาเข้าไปอีกกึกนึง
มาทั้งวัน
อ๋อเหรอ จุดนึงเหรอ
มันจะมันมีอีกกึกนึงปะไม่มีแล้วหมดแล้วอ๋อโอเค
ไม่มีแล้วมันมีแค่นี้ มีแค่นี้ เธอมันน่ารักมากอ๋อเหรอเอาเขา
อย่าปล่อยให้มันห้อยเยอะสิเอาเข้าไปอีกใช่เดี๋ยวมันจะหลุด
อ๋อ นี
เออพอ่แล้วพอแล้วดึงเยอะเดี๋ยวขาด
ว้า ว
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อืม ร้อยเดียวน่ะ
อันนี้พี่ก็เอาไปใส่กระเป๋าแล้วก็แขวน
เออ ดูสิ อื
น่ารักจริง
มน่ารักเนาะ มันเข้ากันเลยเนาะ เออ มัน มันแบบว่า ร้อยหนึ่งอะ ได้ขนาดนี้เลยอะ เดี๋ยวนี้เนาะ มันแบบ
เขาเขาบอกเขาซื้อมาเยอะเขาเลยจัดโปรเดือนหน้ามีอีก